ที่เป็นสองบทบาทพี่เบิร์ดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวบทบาทหนึ่งก็เป็นเจ้าหญิงเดี๋ยวบทบาทหนึ่งก็เป็นสาวรุ่นใหม่
ถามพี่เบิร์ดใช่ไหมครับ
ตอนรับบทบาทนะฮะ
ค่ะถามพี่เบิร์ดค่ะ
ตอนนี้ภาษาไทยไม่ค่อยดี
โจคะเป็นภาษาญี่ปุ่น
ให้
อาโน
เดี๋ยวพอญี่ปุ่นมาเอ่อพี่
พี่เบิร์ดหันมาคุยกับโชตะตลอดเวลา ก็ได้ร่วมงานกับโชตะด้วยใช่ไหมคะพี่เบิร์ดได้เจอเขา
ใช่ครับใช่ครับครับผม
ค่ะ
พี่เบิร์ดคุยคุยกับโชตะบ้างไหมครับ
เคยครับคุยกันครับเมื่อกี้ก็คุยครับ
คุยกันยังไงคะคุยให้ดูหน่อย 彼と一緒に話したことはありますか？あの仕事をするときに。
ร้อนไหม ไอ ไอ
ありますありますあります。
ไอ
いろいろ教えてくださいました、芝居のことも。
เขาพูดภาษาใต้กันครับ
เขา เขาบอกพี่เบิร์ดสอนเขาเยอะแยะเลยหลายอย่าง
อ่
ครับผม
อ๋อどどういうことを教えてくれくださいましたか？
า
仕草だったりとか、例えば物を渡すタイミング
บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยอร่อยมากแล้วก็ต้มยำผัดซีอิ๊ว
タイミングだったりとか、あのすごく
ที่ชอบที่สุดผมเข้าใจว่าเขาชอบข้าวไข่เจียวด้วย
物を渡すタイミングだったりとか、どういう感情だったりとか、
แต่ยังไงผมก็จะกลับกลับไปน้องๆเขา
分かりや
นาน
ใช่ไหมครับเราไม่ได้คลุกคลีที่โบเหมือนเหมือนกับ
ค่ะ
คลุกคลีอยู่กับ
ชมพู่
ชมพู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าหากันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เวลาเราเล่นกันเราจะได้มันจะได้เหมือนคนที่อยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ อืม มันจะใกล้ชิดเนาะ
อ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆเนี่ยถ้าเราไม่เข้าไปหาน้องๆน้องๆก็ต้องหาทางเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดเข้าเลยพี่เบิร์ด
โอ้พี่เบิร์ดน่ารักมาก
approach ทุกกับทุกคนเลยบางทีพี่เบิร์ดก็เล่นกับตากล้องทุกคนพี่รู้ว่าบางคนยังจะเอ๊ะยังไงพี่เบิร์ดจะมายังไงพี่เบิร์ดจะมายังไงก็ต้องมีเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่ครับแต่พี่เบิร์ดเข้าหมดเลยครับ
ค่ะ โอ้พี่เบิร์ดน่ารักมากเลย
ก็เลยก็เลยสนุกครับบางทีมันก็ต้องมันก็เกินไปครับ อย่างชมพู่เนี่ยมีอยู่ฉากนึงเมื่อกี้พี่เล่าให้พี่เล็กฟังนะครับว่า
ค่ะ
มีอยู่ฉากนึงครับทุกท่านครับ love scene
โอ
อ่า
้ ยังไงคะ
คน ญี่ปุ่นยังอาย love scene ครับแต่ love scene กลางสวนน่ะ
โอ้โห
พี่ก็เอ๊ะพี่ก็เล่นไปสอง take แล้วแล้วชมพู่บอกว่าพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดต้องลดลงบ้างพี่ก็เฮ้ยแสดงว่าพี่เบิร์ดต้องเล่นอะไรมากไปหรือไม่
ฮะ
อ่าอ่าอ่า
ดี
ยังไงคะชมพู่ค่ะช่วยอธิบายนิดนึง
ลดลดลดอะไรฮะ
ใช่
ค่ะ คือพี่เบิร์ดคึกมาก
พี่ก็เลยบอกว่า
แล้วจริงแต่คึกมากใช่ไหม
การคุณภาพทุกคนเลยก็มีฝีมือกันทุกคนมีเบิร์ดนี่นะครับที่สิบเจ็ดปีแล้ว เพิ่งจะมาแต่ว่า ช่องสามก็บ้านเบิร์ดเหมือนกันเบิร์ดก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเล่น และเบิร์ดตั้งใจที่สุด เชื่อไหมครับก่อนจะเปิดกล้องเบิร์ดโทรถามชมพู่ว่ามันจะเป็นยังไงนะห้าสี่สามสองแล้วมันเสียวไปทั้งตัวไหมเพราะว่าไม่ตั้งสิบเจ็ดปีนะครับลองคิดดูครับห้าสี่สามสองอย่าเพิ่งเด้ห้าสามเอ้ยอย่าเพิ่งอย่างเงี้ย กล้องไหนแดงกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือคือ
ต้องเคาะสนิม
ไม่ได้ถึงเคาะพี่ใช้หยอดจระบีเลยครับ เพราะฉะนั้น แต่ละซีนทุกคนจะได้เห็นเบิร์ด ในเรื่องนี้เนี่ยด้วยความอนุเคราะห์จากนักแสดงทุกคน